เริ่มแล้วนะครับเปิดลงทะเบียน อขอรับความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ นะครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งธันวาคมหกหกนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับซึ่งคุณผู้ชมที่ เป็นลูกหนี้นอกระบบคำว่าหนี้นอกระบบในที่นี้นะครับก็คือหนี้ที่เรา ไม่ได้เป็นหนี้กับสถาบันการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือสถาบันการเงินใดก็ตามนะครับเป็นการกู้หนี้ยืมสินจากเจ้าหนี้ทั่วๆไปซึ่งเป็นบุคคลทั่วๆไปนะครับเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ ที่เราไปกู้ยืมไม่ได้เป็นสถาบันการเงินหรือเป็นธนาคารเนี่ยนะครับแล้วคิดอัตราดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรมหรือการทวงถามหนี้ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราเรียกว่าเป็นลูกหนี้นอกระบบนะครับ วันนี้เนี่ย เขามีการเปิดรับลงทะเบียน แล้วนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมหกหกเป็นต้นไปซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะครับที่ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งนะครับตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของท่านได้เลยนะครับซึ่ง ถ้าท่านอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตได้ทุกแห่ง หรือโทรสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมหมายเลขหนึ่งห้าหกเจ็ดก็ได้นะครับหรือลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ก็ได้นะครับคุณผู้ชมที่เว็บไซต์ ดี อี บี ที ดอท โดปา ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ก็ได้นะครับเขาเปิดระบบให้ลงทะเบียนได้ทั้งระบบออนไลน์และไปลงทะเบียนด้วยตนเองที่อำเภอหรือที่สำนักงานเขตได้ทั่วประเทศนะครับ ต่อมาเรามาดูนโยบายต่อมานะครับก็คือในเรื่องของมาตรการปรับขึ้นค่าไฟฟ้า นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ปรากฏว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือสำนักงานกพภนะครับ ในการประชุมครั้งที่ ห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมติรับทราบผลการ รับฟังความคิดเห็นค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า เอฟ ที นะครับแล้วก็มีมติเห็นชอบให้ปรับค่า เอฟ ที ขายปลีกสำหรับการเรียกเก็บเงินค่าไฟฟ้าในงวดเดือนมกราคม ถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับ แปดสิบเก้าจุดห้าห้า สตางค์ต่อหน่วยนะครับคุณผู้ชมก็ส่งผลให้อัตราค่าไฟฟ้าเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้น หกสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด สตางค์ต่อหน่วยเลยนะครับซึ่งเมื่อรวมกับค่าไฟฟ้าพื้นฐานที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยเนี่ยก็ทำให้ค่าไฟฟ้าเรียกเก็บ ของผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภทเลยนะครับทุกประเภทเลยเฉลี่ยรวมอยู่ที่ สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ต่อหน่วย ตรงนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเลยนะครับเกือบ ห้า บาทต่อหน่วยเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลเนี่ย จะมีการให้ปรับค่าไฟฟ้าไปเป็นอยู่ที่ สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยหรือไม่อย่างไร ตรงนี้เป็นการเสนอของกกพ.นะครับหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับว่าจะมีการปรับค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับ เกือบ ห้า บาทต่อหน่วยในเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าปรับขนาดนี้เนี่ยรับรองมีผลกระทบแน่นอนนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเรามาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับว่าในเรื่องของการปรับค่าไฟฟ้าตรงนี้รัฐบาลเขาจะมีแนวทางอย่างไรต่อไปนะครับ ข่าวสารต่อมานะครับคุณผู้ชม คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีมติ อนุมัติงบประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบล้านบาทชดเชยดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับชดเชยให้กับโรงสีนะครับที่รับซื้อข้าวชาวนาเก็บสต็อก นะครับตรงนี้เนี่ย เอ่อ เขา จะมีการเก็บสต็อก ปีการผลิตปีหกหกและหกเจ็ดนะครับในช่วงที่ข้าวเนี่ยจะออกสู่ตลาดพร้อมกันในช่วงต้นฤดู นะครับทำให้ ต้องเร่งจำหน่ายผลผลิตออกสู่ตลาด ซึ่งโครงการนี้นะครับที่รัฐบาลเขาอนุมัติโครงการนี้งบประมาณชดเชยดอกเบี้ยให้กับโรงสีข้าวเนี่ย ก็จะช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับให้มีสภาพคล่องในการรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกร โดยการเก็บรักษาสต็อกเอาไว้และชดเชยค่าเสียโอกาสในการเก็บรักษาข้าวซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรสามารถจำหน่ายข้าวได้ในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะชดเชยดอกเบี้ยโรงสีเก็บสต็อกข้าว สี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีเป้าหมายเป็นข้าวเปลือกและข้าวสาร สี่ล้านตัน โดยให้โรงสีเก็บสต็อกไว้ สองถึงหก เดือนนะครับรวมระยะเวลาดำเนินการเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก ไปถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกแปด นะครับรายละเอียดดังนี้นะครับ หนึ่ง ดำเนินการทั่วประเทศยกเว้นภาคใต้นะครับในการรับซื้อข้าวจากเกษตรกรเพื่อเก็บสต็อกตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด ระยะเวลาการเก็บสต็อกข้าวตั้งแต่คณะรัฐมนตรีมีมติไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ และภาคใต้เนี่ยภาคใต้การรับซื้อข้าวจากเกษตรกรเพื่อเก็บสต็อก หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายน หกเจ็ด ในช่วงดำเนินการนะครับระยะเวลาการเก็บสต็อกข้าวก็ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หกแปด นะครับนี่เป็นอีกนโยบายหนึ่งในการที่จะช่วย ในการทำให้ข้าวเนี่ยมีราคาที่สูงขึ้นเป็นการ ช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ